ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมาทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเร เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาราพุชาเยปิจะอัตถสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมัทธาราจะบุครา สังโฆโหตุสมัคโควะอัตถยะ จะอิตายะ อัมเหราคันตุสัพธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโน พุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโต กาเรเทโว
วัสสันตุ วุฒิภาวะยะสัตตานังสมิทธัง เนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังราคันตุสัพพทา